สวัสดีครับ พบพ้อกันเช่นเคยครับผมมื้อนี้ผมกะนะครับสิมา รีวิวพิณโปร่งนะครับพิณโปร่งไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เพิ่นสั่งพิเศษนะครับอ่าตัวนี้นะครับโปร่งไฟฟ้าฉลุนะครับลายหน้าโป่งพระพิฆเนศนะครับผม ครับน้องนะครับเป็นไม้ อ่า พยุงนะครับผมนะครับ นี่นะครับ ครับผม หมุดฟังไอ้หมุดนะครับหมุดสายนะครับสีดำ fingerboard ไม้พยุงแดงนะครับ นะครับข้อไม้ประดูครับผมครับสามสายสิบห้าเฟสครับผมเดี๋ยวมาฟังเสียง เอ่อ เสียงโปง ธรรมดาก่อนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงพาไฟฟ้ากันเมื่อครับผม นะครับ นะครับ ดีลงดังด้วยครับผม นะครับสนใจนะครับ สั่งทำเลยครับผมนะครับติดต่อนะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด สอง เจ็ด สี่ สาม ห้า เจ็ด สาม เจ็ดนะครับหรือว่าที่ติดต่อทาง Facebook หรือไลน์นะครับใต้คลิปนะครับผมนะครับนี่ครับผม นะครับ นะครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ